สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มีข่าวนะครับมีพิธีกรมีดาราผู้หญิงเดินทางกลับจากต่างประเทศโดนออกหมายจับและจับที่สนามบินตามที่เป็นข่าวไม่รู้จริงหรือเท็จผมอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหมายจับนะ นะครับเมื่อท่านโดนตำรวจจับหรือท่านจะต้องทำอย่างไรหนึ่ง คำว่าหมายจับเนี่ยหมายถึงว่า นะมีศาลออกหมายจับเนื่องจากท่านไม่ไปตามหมายเรียกนะตำรวจเรียกสองครั้งแล้วท่านไม่ไปนะตำรวจก็อาจจะไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ สองหรือว่าบางครั้งโทษจำคุกเกินสามปี นะคดีที่เช่นคดีพรบคอมคดีฆ่าคนตายอะไรเป็นต้น นะศาลก็ตำรวจก็สามารถไปยื่นศาลขอออกหมายจับได้เลย สามหรือบางทีราษฎรเป็นโจทก์ก็ไม่มาตามหมายนัดศาลก็ออกหมายจับ การออกหมายจับไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิด นะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยพอโดนออกหมายจับไอ้คนนี้กลายเป็นโจรไปแล้วไม่ใช่ นะการออกหมายจับนะหมายจับเป็นเพียงเครื่องมือตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ได้ตัวบุคคลนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายแค่นั้น รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะครับ นะตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิด ก็ต้องสันนิษฐานว่าคนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะนั้นวันนี้ที่มีข่าวว่ามีพิธีกรผู้หญิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะหรือใครก็ไม่รู้ถูกจับที่สนามบินการถูกออกหมายจับ นะครับ นะเอ่อเป็นเพียง เพื่อให้ได้ตัวมาดำเนินคดีแค่นั้นผู้ต้องหามีสิทธิ์ต่อสู้คดีซึ่งอาจจะชนะคดีก็ได้แพ้คดีก็ได้ขึ้นอยู่กับการสู้คดีในชั้นศาลเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยสวัสดีครับ